สินเชื่อในวันนี้นะครับถ้าเขาอนุมัติมาเนี่ยเขาจะอนุมัติมาให้เราเป็นเงินก้อนนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยไปบริหารการใช้จ่ายตามใจโดยที่ว่าเราจะเอาไปหมุนเวียนสภาพคล่องส่วนตัวหมุนเวียนสภาพคล่องธุรกิจหรือเอาไปปิดหนี้ที่มันดอกแพงกว่าตัวนี้ก็ได้ครับก็ถือเป็นการประหยัดดอกเบี้ยมากขึ้นครับแล้วเราก็รีเช็คแล้วนะครับมันมีจุดเด่นหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็เลยเอามาทำคลิปนี้ด้วยแหละเพราะว่าสินเชื่อตัววันนี้เนี่ยมันสมัครได้ทุกอาชีพไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำเป็นเจ้าของกิจการหรือแม้กระทั่งอาชีพอิสระและตรงที่เราชอบก็คือถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระเนี่ยใช้เอกสารน้อยกว่าพนักงานประจำกับเจ้าของกิจการอีกถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระใช่ไหมคุณก็ใช้เอกสารเนี่ยใช้แค่บัตรประชาชนแล้วก็ใช้ statement ย้อนหลังกันนะครับเนี่ยพอฟังแล้วมันน่าสนใจไหมแต่ว่ามันมีข้อเสียนะครับว่าสินเชื่อในวันนี้ไม่ได้สมัครผ่านแอปนะไม่ได้สมัครออนไลน์นะครับต้องไปสมัครที่หน้าเว็บเขาหรือว่าที่สาขาเขาเลยนะครับลองมาฟังกันในคลิปนี้ครับให้กำลังใจเรานิดเดียวโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับนานมาแล้วครับเคยมีผู้ชมถามผ่านๆนะครับเกี่ยวกับสินเชื่อตัวนี้มาเหมือนกันนะครับเราตอบให้เบื้องต้นแต่วันนี้พอเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสินเชื่อมันผ่านตาเราด้วยแหละเราหาข้อมูลเพิ่มเติมมันก็เลยเจอจุดเด่นเพิ่มเติมของเขามานะครับและสินเชื่อในวันนี้เขาชื่อสินเชื่อตัวนี้เลยสินเชื่อ One Loan ครับผมคอนเซปต์ที่เขาชูโรงไว้นะคือสินเชื่อ One Loan ตัวนี้เนี่ยดอกเบี้ยต่ำผ่อนได้นานผ่อนเพียงหมื่นละ8บาทต่อวันโดยที่หมื่นละ8บาทต่อวันเนี่ยเขายึดคำนวณจากวงเงิน 100,000 บาทนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 15.99% ต่อปีแล้วก็ระยะเวลาผ่อน 60 เดือนครับค่างวดคงที่ทุกเดือนแล้วก็วงเงินสูงสุดที่จะกู้ได้ก็คือ 5 เท่าของรายได้นะครับมาฟังรายละเอียดสินเชื่อ One Loan คุณสมบัติผู้กู้แล้วก็เอกสารที่ใช้กันครับหลายคนน่าจะอยากรู้กันแล้วสินเชื่อ One Loan ตัวนี้นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนเลยเป็นของค่าย AEON นั่นเองนะครับส่วนมากหลายๆคนนะครับจะรู้จักสินเชื่อของ AEON เขาก็มีสินเชื่อเติมสุขใช่ไหมสินเชื่อ Your Cash ประมาณนี้แหละแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึก One Loan ครับสินเชื่อของ AEON อีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ได้สมัครผ่านแอปนะตัวนี้ต้องสมัครที่สาขาหรือหน้าเว็บไซต์เขา AEON เขาบอกว่าสินเชื่อ One Loan ของเขาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สินเชื่อส่วนบุคคลประเภทเงินก้อนนะครับสำหรับคนที่ต้องการกระแสเงินสดแบบเร่งด่วนและถ้าได้รับอนุมัติเป็นเงินก้อนให้คุณแล้วก็ชำระคืนเป็นงวดงวดรายเดือนนั่นเองชำระเท่าๆกันทุกเดือนตามที่ระบุไว้ในสัญญาและมีระยะเวลาผ่อนสินเชื่อนะครับสูงสุดถึง60งวดหรือว่า5ปีอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อ One Loan เขานะครับอยู่ที่ 5.99% ถึง 22% ต่อปีทำไมไม่เท่ากัน แต่ละคนนะครับมันจะขึ้นอยู่กับเกณฑ์รายได้นะครับแล้วก็วงเงินที่อนุมัติด้วยครับมาดูข้อมูลสำคัญกันบ้างนะครับใครกู้ได้บ้าง1นะครับอายุ 20 ปีถึง 60 ปีบริบูรณ์2นะครับต้องมีรายได้ 30,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปตรงนี้นะฮะผมฟังแล้วก็พูดตรงๆเลยมันจะสูงอยู่สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำนะฐานเงินเดือน 30,000 ก็โหยก็น่าจะสูงอยู่แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระเนี่ย 30,000 ต่อเดือนผมว่าแตะถึงอยู่ครับผมฉะนั้นนะครับใครที่ฟังคลิปนี้แล้วเป็นพนักงานเงินเดือนพนักงานประจำนะ 30,000 ไม่ถึงนะครับคุณต้องเปลี่ยนไปเป็นสินเชื่อเติมสุขแทนครับคุณสมบัติข้อต่อไปนะครับอายุการทำงานนะครับเอา4เดือนขึ้นไปแต่ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจเอาแค่1เดือนขึ้นไปก็พอครับและถัดมานะครับมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ครับและสุดท้ายที่สำคัญคุณจะต้องมีที่พักปัจจุบันก็ได้หรือว่าที่ทำงานก็ได้นะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ๆสาขาของ AEON เขาครับเขาจะได้ให้บริการได้ถึงครับเรามาดูกันเอกสารที่ต้องใช้ครับอย่างที่เปปเปอร์บอกนะครับผมชอบตรงอาชีพอิสระมันใช้น้อยกว่าอาชีพอื่นเลยครับมาดูกันเลยครับดูที่ตารางนี้ครับถ้าคุณเป็นพนักงานประจำข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับสมัครได้นะครับใช้เอกสารดังนี้ครับบัตรประชาชนสำหรับพนักงานประจำแต่ถ้าเป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจแน่นอนคุณจะใช้บัตรประจำตัวก็ได้นะครับแต่ว่าคุณต้องแนบทะเบียนบ้านเพิ่มไปให้เขาครับถัดมาก็ใช้เอกสารรายได้ครับบางคนเป็นสลิปเงินเดือนบางคนเป็นหนังสือรับรองรายได้บางคนเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนครับหรือบางคนเป็นเอกสารหักภาษีหน้าที่จ่ายหรือ50ทวินี่เองสุดท้ายที่ต้องใช้ทุกอาชีพนะครับท้ายที่ต้องใช้ทุกอาชีพเลยนะครับใช้ statement ย้อนหลัง180วันหรือว่า6เดือนนั่นเองครับถัดมาถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระอย่างที่เปเปอร์บอกว่าเอ้ยผมชอบจุดเด่นข้อนี้ของเขานะครับใช้น้อยมากเลยก็ใช้บัตรประชาชนนะครับแล้วก็ใช้ statement ย้อนหลัง6เดือนนั่นเองครับแค่นี้เองครับแล้วก็ไปสมัครที่สาขาแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับหรือเรียกว่ามีธุรกิจส่วนตัวเรานี่แหละใช้เอกสารเหมือนเมื่อกี้ครับเหมือนอาชีพอิสระแต่ว่าต้องเพิ่มตัวนี้เข้าไปครับไม่ว่าจะเป็นสำเนาใบทะเบียนการค้าก็ได้หนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทก็ได้รับรองการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ได้ครับโอ้ใช้เยอะกว่าเอาทำไมใช้เยอะกว่าอาชีพอิสระล่ะอย่างนี้ครับมันก็มีข้อดีกว่าครับถ้าเป็นเจ้าของกิจการและเอกสารครบถ้วนจริงนะครับโอกาสที่จะอนุมัติโอกาสที่จะได้วงเงินสูงมันจะมีสูงกว่าอาชีพอิสระที่เขาจะไปดูจาก statement อย่างเดียวครับแล้วสุดท้ายครับถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจทำยังไงอย่างที่บอกนะย้ำนะไม่มีสมัครในแอปนะครับถ้าคุณเจอสินเชื่อ ONE LOAN สมัครในแอปนะคุณเจอของปลอมละ สินเชื่อ ONE LOAN ของ AEON เขานะครับ คุณต้องสมัครที่หน้าเว็บไซต์ของ AEON เขานะครับ หรือว่าที่สาขาเท่านั้นอ่ะถ้าหน้าเว็บไซต์ Pepper เข้าที่เว็บไซต์นะครับ เข้าหน้าเว็บไซต์เราจะขึ้นหน้านี้ อันนี้ในมือถือนะโทนม่วงๆเหมือนกันกับโอ้โห เหมือนกับเสื้อเราพอดีเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเนาะแล้วก็เนี่ยมันจะมีหน้าสนใจผลิตภัณฑ์ คุณก็กรอกรายละเอียด แล้วก็ให้เขาติดต่อกลับนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเปเปอร์ว่ามันก็ต้องวิ่งไปที่สาขาอยู่ดีนะครับ แต่อย่างน้อยเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับเสร็จนะครับเขาสกรีนเราเบื้องต้นว่าเอกสารเรามีครบไหมคุณสมบัติเราตรงไหมแล้วบริเวณที่พักหรือที่ทำงานเราเนี่ยมันมีสาขา AEON อยู่ในบริเวณไหมนะครับ ก็ต้องไปสมัครที่สาขาอยู่ดี หรือบางคนนะครับมั่นใจอยู่แล้วว่าเออโอเค มันมีสาขา AEON ใกล้ๆที่ทำงานเราที่พักเรานะครับ ไปสมัครโดยตรงที่สาขา AEON ได้เลยครับผม เอกสารคุณสมบัติก็เป็นอย่างที่เปเปอร์ว่าไปครับ และนี่วันนี้เราก็มาไวไปไวเกี่ยวกับสินเชื่อเงินด่วน ONE LOAN ของค่าย AEON นะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งด้วยนะครับ